สวัสดีครับพี่น้อง
สวัสดีครับพี่น้องส่วนตัวโอ้ทนายเองงสวัสดีครับทนายเอกกิติศักดิ์โปรดิวเซอร์
แล้วแป้งมาแล้ว
บ่เกี่ยวกัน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 
ลำเพลินอินดี้เรคคอร์ด
พระสนใดใจดำ
นะครับ ป๊า ด
ส่งให้อาจารย์บุญหลงเฮ็ดเพลงแล้ว
ไปทางพุ่นไปทางพุ่นไปทางพุ่นไปหาครูบาอาจารย์เพิ่น
<laughs> นี่ก็ครูบาอาจารย์ตัวนี้
ไปทางพุ่นไปทางพุ่นซะก่อน
ครับ ตอนนี้หลวงพ่อเสือมาฮอดแล้ว
ไป อ่าเร็ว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 
มันลานมันเพิ่น
มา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 
ไป
ไปไปไป
ทีมงาน ตากล้องกลับมาแล้ววันทีนี้
น้ำบ่อาบก็บ่เป็นหยังดอก
ครับ หลวงพ่อเสือมาฮอดแล้วครับ
โอ้หอม
งามไรห้องกันซ้อมล้ำนี่ไหม
แต่อาศัยนอนเวียด
ครับ
ครับสวัสดีครับ
ทีมงานบันทึกเทปโทรทัศน์อินดี้สมาย
ปอมแปมมันหอดที่ละแม่
โอ้
เขาบ่ทันเลย
ปอมเปียมคือไว้แท้
เขาบ่ทันปอมแปมอีหลีว่ะ ปอมแปม บ่เพื่อนกูเป็นบ่
<laughs>
นิสัยเนาะกูเจ้าเนาะ เจ๊ดีเห็นบ่
ลำเพลินเอาน้องฮักแพงกลับมาแล้วสวัสดีครับน้องฮักแพงคุณพ่อคุณแม่สวัสดีแม่กั้นครับ
น้องฮักแพงก็มาแล้วสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะครับ
โอ้ชมพู่
นี่
สวัสดีครับสวัสดีครับ
รสชาติมันอาบน้ำ
ผู้ใด
แต่ยากอี
ผู้ใดอาบน้ำ
เจ้าบ่ได้อาบน้ำ
เสียใจเขาดูดีอยู่แล้ว
ซออยู่ไหน
พ่อจ๋า ป้อมแปมได้ไปซิปคลิปเลยได้ค่ะพ่อคือหาตะมา
ฮะ
พักกันสู้กันญี่ปุ่นไหมผู้เฒ่าไหม
ซิปคลิปแล้ว
สิบสิบคลิปจะได้อันบอสโจออกรถบ่ได้เคาะรถปึ้ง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 
เป็นนอนเท่รถ
สวัสดี
ฮะ
สวัสดี
ต่อยคุยงานหาแต่เลี้ยวค่ะว่าหัน
โอ้โหเคาะกระจกปึ้งปึ้งผมว่าเอ้า
ว่าแม่
หลวงพ่อ
ผีเหรอ
ขึ้นไปทั้งเทิงบ่จ้ะ
มาแล้วนั่น หลวงพ่อว่าเอากาแฟ
เออ
เอากาแฟมาให้เราฉันนี่
เปิดรถไปแน่เปิดรถไปแน่
เอินสอด สงกันเทศกับเครื่องกาแฟนั่นให้เราเนี่ย
เอาชิ้นหน่อยไหมเอาไหม
ศิลปินซุปเปอร์สตาร์คนต่อไป
นี่กับ
คุณแม่คุณพ่อมาฮอดโดนแล้วบ่ครับ
พ่อคือพ่อไทยเวลาได้
โอ
สักพักแล้วครับผมปอบดำมึงอย่าบอก
้ <laughs> น้องฮักแพงคุณพ่อคุณแม่
มึงกระเบิงอ่ะมึงกับน้องหักแพงในอีปากมึง
อาจารย์สวัสดีครับโอ้ย
อาจารย์
เอา
คือหล่อแท้
คือเจี้ยงคือขาวคือหล่อคือเอา
เดี๋ยว
โอ้ยมา
หนาแล้ว
โอ้ยมาจากสระบุรี
หนาแล้วคือไซ
ไม่ใช่จะทายอหย่าง
บางหนึ่งเฝ้าเฝ้าเดี๋ยวไปปริ้นก่อน
นึกว่า นึกว่า
<laughs> อาจารย์อำนวยสระบุรี
โอ้นึกว่าวัดสิบดลหนาแล้วไหม
ครับ
หนาไซว่าสัตว์
เฮ้ยหลวง
แม่แป๋วสวัสดีค่ะ
ลงไป
สวัสดีค่ะโอ้ย
ชุดแม่คือน่ารักมาก
อันนี้ ไม่คือแบบ
ฉัน
ทีมงานมาอาบน้ำ
ฉันก็บ่
แม่
คิดถึงลำแอน
โอ้ยเอาพอแล้ว
ใช่หลวงพ่อ ใช่ละ
ได้ หิวแล้วเนาะ
ยี่ใส่หลวงพ่อ เดี๋ยวนิมนต์เราถึงบ้านกันหลวงพ่ออยู่ไหนครับสวัสดีครับสวัสดีครับคุณพ่อสวัสดีครับสวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ
สวัสดีครับ ครับผม
<laughs> ครับ
นี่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 โอ้ยจะทักไปเลย
<laughs>
ไปมัน
ได้ละลงเดี๋ยวเฮ็ดกาแฟให้เราก่อนเออเดี๋ยวแล้วอีฉันกาแฟก่อนครับถวายเพลหลวงพ่อนะครับ
จ้ะ เที่ยงเที่ยงเหรอคะเพื่อนภาษา
<laughs>
เที่ยงเที่ยง
บีขีดอันนั้นให้ไหม
เอาไว้ไหนเห็นแต่งหนาครับแบบแองจี้อาตมา
อ้าวเด้หลวงพ่อ
อาตมา
<laughs> บ้านนี้ กราบนมัสการครับหลวงพ่อเสียว่าเป็นบุญบารมีให้ลูกหลานแล้วมื้อนี้ครับสาธุสาธุครับ
มาตั้งโดนแล้วไปย่างอยู่ไหนแล้ววะ
อย่างท้ายคลิปไปพี่น้องเบิ่งอยู่ครับหลวงพ่อ
เออ
หลวงพ่อเสือตอนนี้ ตอนนี้ทั้งโซเชียลนะครับ
เอาท่านไปเข้า
ก็ได้เห็นกันเนาะว่าหลวงพ่อเราได้ลั่นวาจาอหย่างไว้เนี่ย
แมนแมน
ก็เป็นน้ำความเราเบิดทุกอย่างเลยพี่น้องตอนนี้ครับ
ซ้ำตาเห็นพุ่นแล้ว
เนียนนิมนต์ครับหลวงพ่อครับ
เอาการ
ครับ
เขาบอกว่าอะไรในใจอยากได้ทั้งสองไม่ต้องทิ้งใคร
สาธุครับ
อะ
ครับ
รับไปทั้งสองแหละ
ครับ
โอ้วิตาดีของของในใช่ไหม
พ่อการชัยก็อยากได้อันนี้ครับหลวงพ่อนี่
ฮะ อันไหน
ยาสามัญวิเศษเลยผมนี่
โอ้นี่เนี่ย โอ้สื่นใจหลาย
เหรอ
สื่นใจหลาย
<laughs>
ไปขอดมน้ำเพลินตลอด
ยาสามัญประจำบ้านผมเลย
ลงลงจมูกดีครับอาจารย์
เออ หลวงพ่อได้มาหอดดมเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้
เริ่มเริ่มเป็นห้องบายยุ่งหรอ
แล้วทำไมอ่ะฮะเนี่ย
พอครับพอ
เออเนี่ย
อืม
ชื่นใจตัว
ใช่
ฟ้าได้ขวดใหญ่เลย
เออขวดใหญ่เลยเออ
เออ
<laughs>
แขนพาท่านไปไปเข้าห้องน้ำไป
โอ้เดี๋ยว
สาธุครับ
ข้าไปขอไปให้จ้ะ
อืม
อ่า
อันนี้มนต์หลวงพ่อในบ้านก่อนเลยครับ
กาแฟกาแฟ อันนี้คันใหม่เลย
นานแล้วครับ
คันนั้นซ่อมไม่ได้
คัน คันนั้นซ่อมไม่ได้ครับ
อ๋อ
เปลี่ยนหรือเปล่า
ว่าอีกอีกคันนึงก็ให้พี่เพชรสหรัฐไป
นะ
เหมือนกันนี่ครับ
เอาวันนี้ขออีกคันเดียว
ครับ
ในบ้านเขามีธุระเขามั้ง
ไม่มีไม่มีครับ
ถ้ามีเราจะได้กลับ
<laughs>
กลับที่นี้นั่นเลย
รอหลวงพ่อครับบอสโจก็
ฮะ
ตื่นมาตั้งแต่สิบโมงว่าหลวงพ่อจะมาสิบโมง
เกรงใจเขาเขาง่วงไปไป
ครับ
เล่น
จะตื่นมาแล้วครับ
นะ
พากันนอนมาถึงก็นอนนี่เลย
อืม
ครับนอนในรถ
แต่หน่วยหนึ่งกับสองกะหน่วย
เกรงใจ
หน่วยสองกับสามกะค่ะ
ครับครับ
นิมนต์ข้างในเด้อค่ะ เสี่ยนนท์
อืม
ครับ
เขามาจากไหนหลวงพ่อจะมาจากไหน
ครับมาจ้างจ้างงานมาครับ
จ้าง
เหรอ
ครับ
ครับ
อ๋อ
ครับ
ทำอะไรกัน นู่นไงใครอ่ะ
อันนั้นน้องฮักเพลงครับน้องมาใหม่
ฮะ เหรอ
ครับ
อืม โทษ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 
บอสโจเพิ่งเพิ่งรับ เพิ่งรับสมัครเข้าวงใหม่ วงสาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับ
นะ รับจะกี่คนล่ะ
ก็ตอนนี้ก็รับไปเรื่อยๆครับ
ก็ไปรับมาอีกทั้งสองคนเนี่ยน้องทีมกันนั่นน่ะ
น้องไอทีกับไอคิว
เออใช่
<laughs> เดี๋ยวกำลังมาครับ
มาไหม
มาอาเขามาส่งครับวันนี้ครับ
ไม่ไปโรงเรียน
ผมจะเอาไปกรุงเทพด้วยคิดถึง
เอาเขาเขาเขาจะไปขาดโรงเรียนได้ไง
ไปกรุงเทพสักสิบวัน ช่วงนี้
กินข้าวยังฮะ
เอากลับ
ยังค่ะ
อ่า
เออเดี๋ยวเขาใส่ครับพี่
แล้ว หัวหน้าครอบครัวเขาไปไหนไปไหน
ครับ
เขาไปไหนกันนะเจ้าของบ้านไปไหน
นี่อยู่นี่แหละครับ เมื่อกี้ชงกาแฟผมกินอยู่
เออนั่นแหละเอากาแฟมา
ครับ บอกซอชงกาแฟก็ทำ
ข้าวไม่ฉันเพราะมันเลยเที่ยงแล้วไม่ต้องฉันก็ฉันกาแฟเอา
ครับ เอาจากหน่อยยี่ได้เขา
ไอทีไอที
ครับ
ถามว่าจะไปไหนจะให้ ปู่พาไปเที่ยวไหนไม่รู้วะนะ
งานเจ้าพ่อพญาเล
เออถามมีตังค์ไหม
เห็นบอกว่าหลวงพ่อเมตตาเอาตังค์ให้
ยังยัง อ่า
หลานน้อยนะครับ
อันเลยบอกไปเที่ยวงานเลยว่า จะฝากอะไรถึงแม่เขาบอกแม่มารับหน่อย
ครับ เขาคิดถึงแม่ก็เลย เอา ให้ให้น้ำผึ้งมาส่งให้อามาส่งก็จะไปกรุงเทพเลยนะครับ
เลิกกี่ทุ่มกี่ยามก็เมื่อคืนนี้กลับ
มาถึงนี่ก็ตีห้า
เองอยู่เฝ้าเครื่องจนสว่าง
ไม่ครับก็เดินทางจากหนองคายมานี่ก็สามชั่วโมง ออกมาประมาณตีหนึ่งก็แวะปั๊มแวะอะไรมาถึงตีห้า
อืม แล้ววันนี้ไปไปเล่นไหนกัน
วันนี้ไม่มีครับ วันนี้คือวันเดินทาง
อ๋อวันหยุดเข้ากรุงเทพ
วันหยุด แล้วก็พรุ่งนี้เล่นอยู่วัดโกรกกราก
อ๋อ
สมุทรสาคร
สมัย
วัดโกรก
เล่าเรื่องวัดโกกรากยาวเลยนะ สมัยก่อนเราอยู่สมุทรสาคร
<laughs> ครับ ครับ
อยู่อยู่วัดโกกรากวัดกำพร้าวัดตึกวัดช่องลมวัดวัดบางยะแพรก
ครับ
แล้วอาจารย์มาลัยอ่ะเป็นเป็นเพื่อนกันอาจารย์มาลัยวัดบางยะแพรกมอญก็เยอะอาจารย์มาลัยที่ทำทำตะกรุดตะกรุดให้ตีใหญ่อ่ะ
ครับ
แล้วก็เราก็ไปไปไปกราบหลวงปู่สุดวัดกาหลงที่ดังๆเกจิดังวัดวัดกาหลง
ครับ ครับ
ตอนท่านอยู่ไปกราบท่านบ่อยหลวงพ่อสุดหลวงพ่อรุ่งวัดท่ากระบือ
ครับ
ตอนอยู่สมุทรสาคร
ครับ
วัดวัดโกกรากที่จะไปเล่นเนี่ยโบสถ์สูงมากเลยนะเขาต้นใหญ่
ครับ
วัดโกกรากวัด
วัดกุกกากแล้ว
วัดกลับวัดโกกรากวัดกลับวัดโกกรากวัดช่องลมวัดตึกวัดบางยะแพรกเขาจะมีงานทุกปี
ครับอันนี้ก็วัดบางปิ้ง
แล้วคนเยอะมาก
ต่อไปก็วัดบางปิ้ง
วัดบางปิ้งมันออกมาทางนี้แล้วแต่ฝั่งฝั่งทางนี้ทางตลาดเนี่ย
ครับ ครับ
ทางฝั่งท่าฉลอมเรือแต่ก่อนปลาหมอเทศเขาเรียกปลาสลิดเนี่ยปลาหมอเทศเนี่ยเขาเขาเรียกปลาสลิดบ้านเราแต่ปลาหมอเทศนั่นแหละ
ครับ ครับ
วิ่งตามคลองสักพศยี่ห้าสองพันยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้าก็จะปล่อยกุ้งกุลา
ครับ
ปลาหมอเทศก็จะไม่กินเพราะมันจะไปไปกินกุ้งเขาเขาปล่อยกุ้งตัวเล็กๆนะปลาหมอเทศคือปลาสลิดเนี่ย
ครับ ครับ
จะไปกินกุ้งเขาหมดวังเลยเขาจะเอากากกากชากากชามาเบื่อแล้วปลาหมอเทศก็ตายเกลื่อน
อื
แต่เดี๋ยวนี้หมด
ม ครับ
อะไรเอาหมดเลยเพราะว่าปลาปลาหมอเทศเขาเอามาทำปลาสลิดมาตัดหัวตอนนั้นทิ้งเขาไม่กินวิ่งเข้าคลองหนึ่งคลองสองคลองแล้วหลวงพ่อเนี่ยเป็นคนเอาเรือขึ้นพันท้ายนรสิงห์
ครับ ครับ
พอเรือไปเกยตื้นเรือหลวงพ่อขับเรือต่อเรือพ่วงขนหินขนทรายคราวนี้หางเสือมันไปเกี่ยวไปเกี่ยวเรือที่อยู่ในในคลองหนึ่งคลองหนึ่งคลองสองคลองประมงคลองพันท้ายนรสิงห์บ้านขอม
ครับ ครับ
พอหางเสือไปเกี่ยวไปไหนก็ไปไม่ได้หลวงพ่อก็เลยขึ้นไปนอนบนฝั่ง
ครับ
นอนบนฝั่งตรงนั้นนะ
ครับ
จะมีศาลศาลศาลเขาสังกะสีครอบเอาไว้เป็นหลักประหารเขาบอกว่าหลักประหารเจ้าพ่อเสือ
ครับ
เจ้าพ่อเสือพันท้ายนรสิงห์อะนะ
ครับ
แล้วบอกหลักประหารเจ้าพ่อเสือไปหลับหลับ หิวข้าว
ครับ
อ้าวซอ
สาธุ
พอ
เออพอเราที่ฉันกาแฟมันพอดีเลยซอ
ได้นี่แหละจะ
ซอก็อยากนำเสนอตอนนี้เขากำลังจะเปิดร้านกาแฟ
ใช่ ทำเครื่องใหม่
เหรอ โอ้อย่างนั้นคือโดนใจแล้วให้กินกาแฟข้าวไม่ต้องฉัน
เปิดเปิดร้านกาแฟในบ้านนะครับไม่ใช่ไม่ใช่ทำขายนะ <laughs> ก็ซื้อเครื่องกาแฟมาใหม่
เออ
ครับ
กินกาแฟมาใหม่
ครับ
ใช่ใช่
โอ้หลวงพ่อมาแล้ว
ครับ
อ่าอ่าอ่า
นมัสการครับ
ครับ
เจริญเจริญรวยรวย
สาธุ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 
ครับ
หลวงพ่อว่าเรือกันรับเอาเลย
อ่ะ อ่ะ
ครับ
รับเอารับเอาสาธุ
เอ๊ะหลวงพ่อ
อ่ะ
สาธุ
โอ้ไม่ไม่
นี่เรามาจ่ายนะ
ฉัน อ๋อ อ๋อนึกว่า
โอ้
มีมาด้วยเดี๋ยวนะ
เอาอันนี้ก่อนบ่ค่ะหนูเอาอันนี้มาก่อนแล้วนี่
อ๋อไม่ไม่
หลวงพ่อมาท่านฉันเพี้ยนหนึ่งบ่
อันนี้เสด็จเราอันนี้ของเรา
เอาไปให้องค์นู้น
เดี๋ยวนะ
องค์พอนะ
ครับ
วันนี้หลวงพ่อเสือ
แล้ว
เอา
มาบ้าน
เพราะว่าอันนี้ของเรา
ฟังให้จบเลย
ครับ
แล้ว
หลวงพ่อจะได้
พอตื่นขึ้นมาก็ก็ไปให้เขาแมคโครมามามาขุดแล้วก็ลากขึ้นตอนนี้อยู่อยู่อยู่วัดศาลพันท้ายนรสิงห์
ครับ
เรือลำนั้นนะ
ครับ
แล้วหลังจากนั้นก็วัดวัดพันท้ายนรสิงห์ก็เจริญขึ้นเจริญขึ้นทุกวันนี้ใหญ่โตมาก
ครับ
นั่นแหละ เรือ เป็นเรือใหญ่
ไม่
แล้ว
ครับ
เอาเอามาไว้ที่วัดก็ส่วนหนึ่งเป็นเป็นเป็นส่วนของเรือที่หัก นะคือศาลพันท้ายนรสิงห์จากที่เราได้แต่เรียนในประวัติใช่ไหมล่ะ
ครับ
พันท้ายนรสิงห์อยู่หางเสือถือเรือ
ครับ
ไปหางเสือเรือแต่ว่าหลวงพ่อไปตื่นขึ้นมาก็บอกเออมันมัน มันอยู่ข้างล่างมันจะมีเรือเก่าโบราณพอเราบอกเขา เขาบอกว่าเรือของเรามันเป็นเรือพ่วงสังกะสีครอบบรรทุกหินทราย
ครับ
เอา เอาขึ้นไม่ได้ก็เลยไปเอาแมคโครมาแมคโครมาคุยคุยก็ดึงเรือขึ้นมาเป็นเรือเก่าเรือเก่าทุกวันก็ยังอยู่ที่ศาลพันท้ายนรสิงห์
ครับ ครับ
แต่ก่อนมันไม่มีวัดพันท้ายนรสิงห์เขาซื้อ ซื้อที่ขึ้นมา ประมาณสัก สิบไร่ตอนนี้ วังกุ้งเขาเปิดไม่ได้วังกุ้งกุลา
ครับ
ก็ก็เลยเป็นเป็นวัดไปแล้วตอนนี้เจริญนั่นแหละ แต่แถวนั้นถ้าไปไป ไปเล่นนะมีแต่พวกมอญพวกพม่าเต็มไปหมด
อืมพม่าเยอะใช่ไหม
เออมาเยอะมาเยอะมากฝั่งบ้านขอมท่าฉลอม แล้วก็วัดมหาชัยคล้ายนิมิตน่ะเป็นวัดของสสเนกทัพสุวรรณหลวงพ่อไปอยู่กับเขาเขาอยู่กับเนกทัพสุวรรณ ถึงได้รู้จักครูบาอาจารย์แถวนั้นไปเรียนวิชากับหลวงพ่อสุดวัดกาหลงเกจิดังตรงนั้น
ครับ ครับ
ก็ท่านอาจารย์มาลัยวัดบางยะแพรกอ่ะเสียงใครอ่ะอะ
เสียงลำแพนครับ
เหรอ
มามาจ้าหลวงพ่อ
ไหนอุ้ยโตแล้วนะเอา
จ้า
ว้าวลำแพน
สาธุสาธุปูสาธุ
อ้าวโตแล้วอุ้ย
สาธุ สาธุก่อนลูก
สาธุก่อนเลย
โทษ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 
สาธุ
สาธุสาธุก่อนมา มามา
พ่อสวัสดีค่ะ
มาสาธุก่อนเลยสาธุสาธุนี่มิสาธุสาธุ
หนูไม่ไปโรงเรียน
ไหม รับกาแฟไหมพ่อ
ฮะ
หนูยังไม่ไปแต่
ตัวเล็กยังไม่ไปโรงเรียน
ลำเพลินไปจ้าพี่ลำเพลินไปจ้า
หม่ำยังกินข้าวยังเนี่ยหนูกินข้าวยัง
อืม
กินข้าวยัง
บอสอ่ะถวาย
อืม
หลวงพ่ออยู่โคราช
เมียนเราอยู่โคราช
เมียน
ฮะ
วัดป่าแสงธรรม
ฮะ
ตาแสงธรรมอยู่หม้องใด
เมียน
อยู่
กาแฟสด
ในเมืองเมืองนี่
รับไหมคะกาแฟสดชงเองเลย
วัฒนากาแฟเลยสอบ
เอา
เอาแก้วไปดิ
ต้องชงชงเดี๋ยวบอส
แจกของเขา เออ
เออเอาช่วงวันๆเห็น
ว่าจะถามหลวงพ่อ
หลวงพ่อ
คิดเงินไหมเนี่ย
สาธุครับไม่ไม่ครับ คนคนแบบหลวงพ่อ
คิดว่ากาแฟเหมือนในปั๊มน้ำมันเมื่อกี้ว่าจะแวะเดี๋ยวรอมาฉันที่นี่
เลย นี่ไงครับอันนี้ก็อร่อยเหมือนกันหมุนหมุน
<laughs>
หมุน
หมุนกับหลวงพ่อ
น้ำตาลอยู่
มีหมุนด้วย
ว่า
หมุนได้สิ
<laughs> น้ำตาลมานอนกลน
เออ
สาวนุชชง
ใช่ถวาย
แกคอกาแฟแล้วไงสาวนุช
แล้วเขารวยไม่รู้จะเอาเงินไปใช้ที่ไหนกี่ชาติก็ไม่หมดยังจะมาขายกาแฟอีก
โอ
สาธุนะ
้สาธุสาธุสาธุ
เออ
ชงชงทาน
คน คนใจดีเศรษฐีแล้วจะเอาเงินไปทำอะไรกัน
ของวัดรับไหมหวานหวานนะ รับไหม
เออเอาเอาเอาที่เป็นหวานๆมาถึงกาแฟไหม
อ๋อ
กับทนายเอน้ำ
ได้ได้ของแบบ
เออดีของเขา
เออ
นมนมนิดนึง
เสี่ยนนท์เขาท่า
<laughs> นุ่มครับ
นุ่มอย่างนี้ลูกน้องรักไปอีกนานไม่มีใครหนีออกจากบ้านหรอก
อันนี้
อืม
เดี๋ยวจะเอาแบบแบบนมนม
บ้านแพงก็ยังเป็นบ้านแพงอ่ะมีแต่คนรักอ่ะนะ
กาแฟน้อยๆเนาะ
ครับ
เออ
โอ้ผมบ่เคยกราบหลวงพ่อเลย
ฮะ
มา ครับทนายเอครับผู้ดูแล
เนี่ย
โปรดิวเซอร์ของของค่ายเพลง
เออเออ
มีขนม
เออทนาย
ที่นี่ครับ
เอาก็บอกให้พระเจ้าหาเดี๋ยวแป๊บนึงนะ
ก็จะถามหลวงพ่อกฐินเรา ปีนี้วันที่เท่าไหร่ครับเผื่อ เอฟ ซี เผื่อ นั่นอยากไปทำบุญด้วยกฐินเราปีนี้วันที่
อะ ถามทำไมอะถามก็ให้นี่แหละให้ซ้อนก็เป็นเจ้าภาพเลยถ้าถ้าถามอะนะ
ครับ
อะ
นี่แหละ
แม่แม่แม่อย่าถอย
บอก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 กันแล้วก็หนีแล้วไงนะ
<laughs> ติดสาย
เออไปแล้วไง
ครับเพราะว่าคิดว่าคนอยากไปทำบุญด้วยเยอะอยู่ครับปีนี้
อืม
ดูแล
เออเหรอ
ครับปีเมื่อกี้เนี่ยผมก็ไปวันที่
โอ้ยเดี๋ยวก็กัน
แม่นแม่น
สี่พฤศจิกา
สี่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 พฤศจิกา
ครับ
แต่น่าจะเป็นวันที่
ไปทนายเอเขากินไปน้ำ
ครับ
ปีหน้าเนี่ยถ้ามันเป็นเดือนพฤศจิกาออกพรรษาต้องดู
พอเวลาเขาให้บ่
น้ำแม่
นายเอลองดูที่ออกพรรษาวันที่เท่าไหร่พฤศจิกาไหม
เดี๋ยวขนมจีนแป๋ว
ออกพรรษาแล้วครับ
แป๋ว
อ่า
เคยดูอยู่ครับแต่ว่า
ขนมจีนพ่อมาถวาย
เดือนเดือนพฤศจิกา
ปฏิทินบ่ครับ
ครับ
ออกพรรษาวันที่เท่าไหร่
บ่ บ่มีอยู่ตรงที่
อุ้ย
พิมพ์ได้แล้ว
ฟองนม
พิมพ์ใน Google ได้แล้วออกพรรษาได้เลย
โอ้ยเดี๋ยวเด้อใส่แก้วผิด
เดือนพฤศจิกาไหมหรือว่าตุลา
อุ้ยโทษ ขอโทษ <laughs> มือใหม่
ปีที่แล้วผมก็ได้มีโอกาสไปทำบุญครับ
อ่า ไอ้คน
ปีนี้ก็คิดว่าจะไปอีก
ทั้งตู้ทั้งอะไรเสี่ยนนท์ก็ไปถวายไปเยอะ
ครับ
ปัจจัยด้วยตู้ด้วย
สิบเจ็ดตุลาคม
สิบเจ็ดตุลาคม
ครับ
ออกพรรษานะ อย่างนั้นก็ภายในหนึ่งเดือนของจากสิบเจ็ดตุลาไปถึงพฤศจิกาน่ะ
สิบเจ็ดพฤศจิกา
เอาวันวันที่สิบ
สิบพฤศจิกา
อ่าสิบพฤศจิกา
ครับเอา
ทอดกฐินสิบสิบพฤศจิกา
ถวายหลวงพ่อ นี่เรา
อย่างนั้นเสี่ยนนท์ก็เขียนเข้ามา
ครับ
พอหลวงพ่อฉันมา
ครับ
เอาไว้เลย
ท่านเกินเที่ยงแล้วนี่เราไป
เรียนเชิญพี่น้องนะครับ
อ่า
กินเขานี่หนึ่งกันเรา
ถ้าอยากทำบุญ ก็เป็นวันที่สิบพฤศจิกาที่วัดป่าแสงธรรม
อันนี้หลวงพ่อได้น้ำใน
อ่า
นะครับ
ต้นถวายน้ำเนี่ย
พี่น้องอยากตั้งกองไปเองเลยก็ได้
ใช่ใช่ อ่าอ่า
ครับอยากอยากมาร่วมบุญก็ได้ค่อยทักหาผมก็ได้
อ่า
นะครับพี่น้องครับ
ตอนนี้บอสโจกันตอนนู้นก็ไปทำอะไรก็ไม่รู้แขกเต็มวัดเลยเราต้อง
ตอน
ต้องหาที่อยู่ใหม่แต่แล้วเต็มเต็มวัด
ตอนนี้ เอฟ ซีไปหาหลายหลายตอนนี้ตอน
เออ มาหลาย หลายเกิน เยอะมากๆมาจากกรุงเทพก็เยอะคนที่ไม่รู้จักก็เยอะมากๆเต็มวัด
รับชมทั้งช่องสาวน้อยเพชรบ้านแพงทั้งวันนี้ เอฟ ซี เห็นวาจาศักดิ์สิทธิ์ของหลวงพ่อเสือ
อืมโอ้สาธุสาธุ
ได้ไปวัดเต็มเลยตอนนี้ เอาเดี๋ยวบ่ายสองครับพ้อกันครับพี่น้องครับในรายการอยากคุยอยากเคลียร์ครับตอนนี้ทนายอีมาแล้วน้อง
มันเป็นโฟมเยอะ <laughs> เลยดูไม่น่ากินเลยเลย
หักแพงมาแล้วนะครับ
ก็ได้ไปกินเขาว
เดี๋ยวรอพี่แมนมานิวันกับเฮียหน่อยนะครับ
พ่อหิวเขาวพ่อกินเขาว
แล้วก็ฝากพี่น้องอย่าลืมซื้อบัตรจองตั๋วนะครับวันที่ ยี่สิบหก ถึงวันที่สามนี้นะครับ ลำเพลินออนไลน์ครับ เอ่อเก้าวันเก้าร้อยบาทครับบัญชีเดิมมันใครเดิมทักไปที่สาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจครับสำหรับคลิปนี้ฝากพี่น้องสำนี้ครับ